จวิ้นเฉ่า ความสุขมนุษยชาติ ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน หญ้าจวิ้นเฉ่าได้พลิกฟื้นช่วยให้เกษตรกรกว่า ห้าร้อย อำเภอใน สามสิบสอง มณฑลของประเทศจีน หลุดพ้นจากหล่มความยากจนพลิกฟื้นพื้นทะเลทรายตอนบนของแม่น้ำฮวงเหอให้กลายเป็นโอเอซิสเขียวขจีจากความสำเร็จดังกล่าวทำให้เทคโนโลยีหญ้าจวิ้นเฉ่าอย่างรากลึกใน หนึ่งร้อยหก ประเทศทั่วโลก ความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าปราศจากผู้ได้รับสมญานามว่า บิดาแห่งหญ้าจวิ้นเฉ่า ท่านคือ ศาสตราจารย์หลินจ้านซี ศาสตราจารย์ด้านการเกษตร แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรและป่าไม้ฮกเกี้ยนนั่นเอง คุณูปการที่ศาสตราจารย์หลินได้สร้างแก่เกษตรกรชาวจีน และในอีกกว่าร้อยประเทศ ได้รับการยอมรับและยกย่องให้ท่านเป็นบุคลากรแห่งชาติจีน และหญ้าจวิ้นเฉ่ายังได้รับการยอมรับให้เป็นพืชสำคัญขององค์การสหประชาชาติอีกด้วย เมื่อคิดแล้วต้องตัดสินใจเร็ว เพราะโลกไม่รอเรา